สวัสดีครับผมพบกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผม วันนี้บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม เข้าอีกบ่ กี่มื้อนะครับใกล้สิ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับข้าวเหลืองเต็มทุ่งนาแล้ว ครับบรรยากาศ โอ้อยู่บ้านเริ่มหนาวแล้ว ลมเย็นบ่อยๆครับบ่มีแสงแดดครับอยู่ในกินกินข้าวแลงครับผมตำถั่วครับผม ตำถั่ว นี่ตำถั่วใส่บักกอก นี่ครับเสียบมือปู <laughs> เล็บและขีดทายออกแล้ว อีกเมนูหนึ่งครับผม เปิดหม้อครับผม ปลาคอใหญ่เผาครับผม ใส่เบ็ด ปลาอยู่หนองครับผมใส่เป็ดเงียปลาคอนปลานี่นะครับ ได้การเลยยังว่าหมานอยู่ครับเมื่อนี้ ถือเบ็ดตัวใหญ่เลยล่ะ บ่ายอยู่หนองสา เหลืออีกหลังนึงอยู่ครับผมยังได้ไปยามอยู่ โอ้โห แน่นอน ตำถั่วครับ ปิ้งปลาปลาปลาเผาปลาคอใหญ่ครับผม เผ็ดๆเลยนะครับ แล้วบกวกอีกจักน้อยครับผม ขาปลาเล็บมือปูเลยวะ <laughs> ที่มาของการเซฟมือปูครับผม นี่ใส่หมกกอก ใส่สองหน่วยไปเลยครับผม สุกแค่สีหอมครับ ครับใส่ กระเทียมดองพร้อม เด็กตอนจักหน่อยครับผม อึ๊บโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ บอกอยู่ ใส่เบ็ดเงียปลาเข็งไว้ครับผมพอดีได้ปลาคอนมาใส่น้ำหนองสา หากินน้องสาอยู่คลองนี่แหละครับ หากินน้ำมัน น้ำแบบเบื้องใหญ่ๆกับ อันบ่ฟูอีหลีก็บ่ได้นะครับพันบ่มานอีหลี ตำถั่วครับ บอกนี่ครับ ที่หนึ่ง จักหน่อยก็เกี่ยวเข่าจักหน่อยโอ้เวียกช่วงนี้ อังคักกับผมเทั้งปลูกอ้อย ปลูกอ้อยปลูกมันเถิด เกี่ยวเขาบาทิน โอ้ยทำลายแตก ตำถั่วนี่ บซีมเลยครับผมมั่นใจ จากประสบการณ์จนมามือโปรครับผม เตรียมเสียบ เรียบร้อยครับตำทั่ว ปิ้งปลากันเรียบร้อยพอแล้ว ขึ้นนะ โอ้ยบ่ได้ผักบะหัวเนาะครับ ไอ้ ร้อย ปลาเผา นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม ตำถั่ว น่ากินอยู่ดี อือหือ ตำถั่ว หมกหน่อไม้ครับผม มีอย่างตียันบ่ได้ แนวกินแรงซะดอกผมก็เลยซื้อปิ้งตับ แล้วก็ปิ้งข้อไก่ หมกซุป ซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้แล้วปลาคอนี่ได้ยีน้องสาครับผม พอดีได้ แซ่บๆเลยล่ะ เอ้ยมาครับมามาคุยน้ำกัน ครับผม เด้อมาเด้อ ที่สุดเมนูเลยว่ะ อือ แบบเดียว กิน ตำถั่วครับ โอ้สุกดีขนาด อือหือ เนื้อขาวโพลนเลย โอ้หวานคัก หวานคักครับผม อือหือ โคตรแซ่บเลย ปลาไหม สุดยอดเลยครับ ปลาไหม เนื้อหวานมาก เดี๋ยวหน่อยนะปิ้งตับไก่ครับผม อืม อืม กินรอบๆเลยแซ่บ เนื้อสันกับแห้งครับผม เกือบโลครับปลาตัวนี้ ที่สุดเลยว่ะ ครับ อืม สุกหน่อไม้ครับ ลองมือกัน อืม หน่อไม้บ่พามเลยครับ หน่อไม้มันอยากโดนแล้ว ผมไม่แก้วอีกแล้วครับ ตำแจ่ว พริกแห้ง เป็นเมี่ยงเลยครับแต่ว่ามีผักคือ บ่ได้เตรียมมา น้ำ อันบ่ได้ปลาครับ ก็นี่ละแนวกินแรงผมก็เลย เริ่มย่างไปยำเบ็ดคือ ปลาข้อใหญ่เนาะเอ้ยแจ๋วครับผม สุดยอด ซุปมันไม่ก็ทำ มันเป็นน้ำแม่เก่าครับผม เปลี่ยนครับ อีกหน่อยกับ เกี่ยวเขา เดี๋ยวมันแหละ อืม รายการอยู่ครับผม สุดยอดครับผม รายการแล้วครับผมโอ้กินเบิดเครื่องตูนอิ่ม กับอีกบ่โดนก็จะได้เกี่ยวเขาแล้ว ทุ่งนาบ้านเรา โอ้เสียบคักเสียบคัก ซุปน้ำใหม่ว่าผ่านมาได้ครับ คักคักคัก ดุกดิก สิงโต สิงโต อืม นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นของดุกดิกกับสิงโตพร้อมเดี๋ยวจะคลุกข้าวให้กิน นี่ครับ นอนไห้นอนนาคือเก่าครับผม ในเมืองฝ่าเลยครับ เป็นคือฝนที่ตกนะครับฝนตกห้ามเข่าแล้วเอาอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ